เดินทางออกจากปาย ไปบ้านรักไทย ฝนตกหนัก ต้องจอดพัก พอฝนซานิดหน่อย ก็เดินทางต่อ หนาวเปียก หาก๋วยเตี๋ยวกิน ก๋วยเตี๋ยวจีนสไตล์ยูนาน ขับรถไปหาที่พัก ที่พักของเรา ไล่ชาเฉินฟง ตอนหัวค่ำน่าจะสวยไฟพวกนี้ เดินไปห้องพัก หน้าตาห้องพักก็ประมาณเนี้ย
ที่พักของเรา
ก็โอเคนะ สบายเลยแหละ เก็บของเสร็จก็ออกไปสำรวจ ว่าที่นี่เขามีอะไรบ้าง ตรงนี้มั้งจุดไฮไลท์เขา แวะเข้าไปกินเบียร์ ก็ว่าจะหาสั่งข้าวกิน มันก็ทำเป็นชวนเขาคุยไปเรื่อยอะ เอาบินโดรนดูตรงไหนดี นี่แหละ มันก็สวยตามธรรมชาติของมันนะ พอใกล้มืดยิ่งมีหมอกยิ่งสวย แสงสลัวสลัว แต่ก็นั่นแหละ โดนตก กลับพักผ่อน เช้ามาก็ไปกินอาหารเช้า อันนี้เป็นจุดที่เขาให้กินอาหารนะ เป็นบุฟเฟ่ต์ กินอาหารเสร็จก็เตรียมเดินทางกลับ เป็นอันจบทริป